โอเคข้อนี้เป็นข้อค่อนข้างเป็นเนื้อหามาตรฐานนะครับที่นักเรียนจะต้องรู้ไม่ได้มีอะไรพลิกแพลงนะครับตอนที่สอนในเรื่องการนับพวกโจทย์เหล่านี้เป็นโจทย์ที่ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นโจทย์ที่เกี่ยวกับตัวอักษรนะครับมันเปลี่ยนจากคำว่าตัวอักษรนี่เป็นแค่กระเบื้องอะไรอย่างเฉย เขาบอกว่ามีกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดงสีขาวสีเขียว อย่างน้อยสีละ5แผ่น ก็เหมือนกับมีอักษร R red สีขาวนะครับ white นะครับสีเขียว green เหมือนกับมีอักษร R W G เนี่ยนะครับอย่างน้อยสีละ5แผ่น คำว่าอย่างน้อยสีละ5แผ่นมันอาจจะมี5มี6มี7มีแผ่นอะไรก็ได้ซึ่งช่างหัวมันนะครับแต่เขาบอกว่าต้องการนำมา7แผ่นมาเรียงเป็นเส้นตรงและ อย่างน้อยสีละ1แผ่น เขาเลยถามว่าจะเรียงได้ทั้งสิ้นกี่วิธีนะครับนักเรียนครับ คำว่าเป็น7ตัวอักษรแค่มี7ตัวอักษรแล้วมันมีอักษรซ้ำมันก็ต้องซ้ำถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราคือต้องแบ่งกรณี คำว่าแบ่งกรณีก็คือว่าต้องดูว่าจะซ้ำกี่อันจะซ้ำ5ซ้ำ2ซ้ำ3อะไรเงี้ยต้องแบ่งกรณีมีความจำเป็นอย่างที่ต้องแบ่งกรณีซึ่ง การแบ่งกรณีนั้นถ้าไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากมายเลยนะครับคือแต่ละสีเนี่ยกี่แผ่นก็ได้กี่แผ่นก็ได้เนี่ยมันจะเกิดเคส700เกิดขึ้น ซึ่ง700หมายความว่าจะมีอยู่สีหนึ่งที่มีอยู่กี่แผ่นเลย7แผ่นเข้าใจที่พี่พูดไหม มันอาจจะต้องเริ่มตั้งแต่เคส700แต่ว่าเนื่องจากว่าโจทย์เขาบอกว่า อย่างน้อยสีละ1แผ่น ถ้าอย่างน้อยสีละ1แผ่นแสดงว่าเคส700เกิดไหม ไม่เกิดไงถ้าไม่เกิดก็แสดงว่าพวกเราก็โชคดีขึ้นมานิดนึงตรงที่ว่ามันไม่ต้องแบ่งเคสเยอะมันเคสจะลดลงดังนั้นเคสที่เยอะที่สุดที่เป็นไปได้ต่อ1แผ่นคือกี่แผ่นตอบ5ครับก็ต้องเป็นเคสอะไร5 1 1แล้วเข้าใจหรือยังว่าทำไมโจทย์ต้องบอกว่ามีอย่างน้อย5เข้าใจเนาะเพราะว่าถ้าเกิดบอกว่า5 1 1แสดงว่าอ้าวสีหนึ่งต้องมีอย่างต่ำ5ถ้าต้องมี5อันนะถ้าเกิดว่ามันมีแค่4แผ่นมันก็ไม่เกิดกรณีนี้อีกอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนครับก่อนอื่นนักเรียนต้องไล่เคสก่อนว่ามี5 1 1แล้วจะต้องมีอะไรอีกเชิญ เวลาเรียงกรุณาเรียงตัวเลขจากมากไปน้อยเพื่อที่มันจะได้ไม่ซ้ำไม่เกินโอเคไหม5 1 1 5มันเต็มแล้วต่อไปเหลือ4 2 1 บางคนบอก4 2 1ก็4 1 2อย่างเงี้ยได้ไหมไม่ได้แล้วนะเพราะอันนี้คือแค่เคสเนี่ย4 2 1กับ4 1 2ก็คือเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเอาแค่ว่ามันมีซ้ำอะไรได้บ้างอะไรประมาณนี้ในเมื่อ4 2 1ไม่ได้ต่อไปเป็น3 3 1ถูกมีอะไรอีก3 2 2ถูกต่อไป
2 4
2 4 1เอา มีได้แล้วซ้ำมา3เห็นไหมกรุณาเรียงจากตัวเลขมากไปน้อยแล้วนักเรียนจะไม่พลาดดังนั้นถ้าเกิดว่า2ก็ต้องเป็น2 2 2ไม่ได้ละ ดังนั้นจึงตอบว่า หมดหรือยัง หมดแล้วเคสมีแค่นี้แหละเพราะว่าถ้าเกิดเริ่มต้นด้วย2เนี่ยมันต้องต่อได้ มันเป็นไปไม่ได้แล้ว2 2 2มันก็6แค่6ดังนั้นมีอยู่4กรณี เข้าใจที่พี่พูดไหม1แบ่งกรณี2เลือกกระเบื้องเลือกตัวอักษร1แบ่งกรณี2เลือกอักษรและ3ก็ต้องเรียงทุกอย่างเป็น standard แบบนี้แบ่งกรณีเลือกเรียงแบ่งกรณีเลือกเรียงอ้าวก่อนอื่นกรณีหนึ่งมี5 1 1แล้วเลือกอักษรเลือกได้กี่วิธีตอบก็คือว่าเลือกอะไรวะเนี่ยเลือกว่าจะใช้ตัวไหนที่เป็นเลข5ทันนะเลือกว่าจะใช้ตัวไหนที่เป็นเลข5ได้กี่วิธีตอบ3เลือก1วิธี แล้วต้องเลือกอักษรที่เป็นเลข1ไหมไม่ต้องละเพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็ต้องเป็น1 1อยู่แล้ว เข้าใจไหมทันนะทันนะต่อ4 2 1ล่ะคำตอบก็คือเลือกอักษรที่จะเป็นเลข4ได้3วิธี ทันนะ จากนั้นเลือกอักษรที่เป็นเลข2ได้2วิธีเข้าใจไหม ต้องเลือกนะเพราะว่าถ้าไม่เลือกก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนเป็นสีที่มันมี2โอเคไหมแต่ตะกี้ไม่ต้องเลือกละเพราะว่าที่เหลือนี่ต้องอย่างละ1อยู่แล้ว ถึงเลือกก็ได้1วิธีอยู่ดี เอาต่อ3 3 1ต้องเลือกอะไร เลือกตัวที่จะให้มันเป็นเลขอะไรเลข3หรือเลข1ก็ได้จริงๆแล้วแต่เราเลข3ได้กี่วิธีตอบ3เลือก2โอเคไหมเพื่อที่จะให้เลือกให้มันมีเลข3ส่วนอันนี้ก็คือฟิกอยู่แล้วไม่ต้องต่ออันนี้ล่ะเลือกตัวที่จะให้มันมีเลข3ก็3เลือก1ส่วนอีก2ตัวอักษรก็มีอย่างละ2เข้าใจไหมนี่คือวิธีการเลือกนะ ทวนอีกนิดนึงนะบางคนถามพี่ปุ๊เอ้าทำไมไปเลือกตัวที่มีเลข3ก่อนเลือกตัวที่มีเลข2ก่อนได้ไหมได้ไหมก็ได้ ถ้าเราจะเลือกตัวที่จะมีเลข2เราต้องเลือก3เลือก2แล้ว3ก็ไม่ต้องเลือกเพราะฉะนั้นก็3เลือก2ก็ได้3 3 1ก็ได้3ก็เท่ากันแหละ เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นนี่หลักการเลือกนี่สำคัญมากนะครับ พอเลือกเสร็จต่อไปก็ต้องทำการเรียง ทีนี้เรียงไม่ยากเลยเพราะว่าเราเลือกตัวอักษรละยกตัวอย่างเช่นก็จะมี R อยู่5ตัวมี W ตัวหนึ่งมี G ตัวหนึ่งพอมาเรียงก็เหมือนกับว่ามีเรียงอักษร7ตัวโดยที่มีซ้ำ5ซ้ำ1ซ้ำ1คำตอบคือเท่าไหร่เร็วตอบแล้ว7 fac ส่วน5 fac ตอบ7 fac ส่วน4 fac 2 fac ตอบ7 fac ส่วน3 fac 3 fac ตอบ7 fac ส่วน3 fac 2 fac 2 fac นั่นเอง รู้เรื่องไหม เข้าใจนะ อ่ะพี่จะช่วยเท่าที่ช่วยได้3เลือก1ได้3 7คูณ6นะครับ3เลือก1 2 1ได้6คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4 fac แล้วก็ไปตัดส่วนที่2อันนี้3เลือก2ได้3คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4นะครับแล้วก็3 fac ก็ไปตัด นะครับแล้วก็3คูณ2ส่วนนี้ก็เป็น3คูณกับ7คูณ6คูณ5คูณ4แล้ว3 fac ก็ตัดนี้แล้วก็2คูณ2โอเคไหม โทษทีนะพี่จะกดแค่เลขนะเพื่อความชัวร์นะครับ อ้าว7 6 42 42คูณ3ได้126บวกกับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย2 3เป็น6 6 7 4 2คูณ5 3 15 630อันนี้3 2เป็น6 7 3 21คูณ20นักเรียนอย่าไปเช็คที่เลขในห้องสอบนะคิดเองนะพี่แค่ confirm 3 7 21คูณ30 630คำตอบคือ630 630 126บวก420แล้วก็ภาวนาให้มันมี choice ถ้ามันไม่มี choice นี่ก็อ๋อเป็นลมคิดว่าแทบตายนะครับคำตอบเป็น 1,806 บังเอิญมี choice นะครับไม่บังเอิญหรอกเราทำมาถูกต้องก็ต้องถูกต้องนะครับตอบ choice ข้อ4